สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซินแสเข่งผ่าฮวงจุ้ยพรรคพลังประชารัฐสร้างทับจุดเสียไม่มีพลังอัปมงคลไร้กำลังอำนาจ เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนซินแสเข่งได้ผ่าดวงวิกฤตฮวงจุ้ยอาคารพรรคพลังประชารัฐว่าฮวงจุ้ยอาคารพรรคพลังประชารัฐที่เป็นกองบัญชาการของพรรคสร้างอาคารทับจุดเสียทิศทางไม่มีดวงและตำแหน่งวางศาลพระพรหมไม่ถูกจุดไม่มีพลังทำให้มีอุปสรรคตลอดเวลาด้วยศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยหลักดาวเก้าดวงเก่าแช่สร้างจุดเปลี่ยนไร้กำลังอำนาจในการต่อเสริมและเสริมบารมีพรรคก่อให้เกิดอุปสรรคและความขัดแย้งเกิดขึ้นเปรียบเสมือนกับกองบัญชาการบริหารหน่วยรบที่ต้องมีกำลังในการต่อสู้เพื่อให้ชนะข้าศึกตามหลักของศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยอาคารเป็นการเสริมบุคคลที่อยู่อาศัยซึ่งการดูอาคารว่ามีดวงมากน้อยจะต้องดูตามตำแหน่งทิศทางตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือไม่มีดวงเลยและ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หกสิบ เจ็ดสิบ และมีดวงมากที่สุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตำแหน่งอาคารทิศทางที่ตั้งของพรรคพลังประชารัฐอยู่ในตำแหน่งทิศทางที่มีดวงน้อยมากหรือแทบไม่มีกำลังคนจีนเรียกว่าบ่อลักมีเปอร์เซ็นต์ของอาคารแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ดวงของอาคารในการอยู่อาศัยส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยต้องเหน็ดเหนื่อยในการบริหารงานไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวังถ้าอาคารมีดวงถึงแม้คนดวงตกมาอยู่อาศัยก็จะดวงดีซินแสเข่งยังกล่าวอีกว่าอาคารที่ไม่มีพลังจะเกิดผลกระทบกับคนในพรรคคือจะมีแต่เรื่องให้เดือดร้อนแตกแยกเพราะสร้างอาคารทับตำแหน่งจุดเสียหรือที่เหงากุ๋ยหรือที่ห้าผีหรือที่เจ้าที่อยู่ในอาคารต้องระวังจะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งแตกแยกวุ่นวายให้เกิดขึ้นส่วนตำแหน่งวางศาลพระพรหมไม่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องอ่อนกำลังไม่ถูกจุดด้วยเหตุนี้หากต้องการหวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยและคุ้มครองท่านก็คงบอกว่าท่านไม่มีแรงที่จะช่วยคุ้มครองปกปักรักษาและป้องกันอันตรายหรือสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงเพื่อที่จะแก้อาคารให้ดีขึ้นต้องแก้ต้องเปลี่ยนที่ทำการพรรคใหม่ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ